สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สโมสรแมนซิตี้ทีมแชมป์ premierleague 4 ปีซ้อนแบโผนักเตะชุดทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา โดยมีแข้งเด็กมากันค่อนทีม เหลือตัวหลักชุดใหญ่แค่บางราย เป๊ป กัวร์ดิโอลายอดกุนซือชาวสเปนิชนำขุนพลเรือใบสีฟ้านั่งเครื่องบินลัดฟ้าสู่เมืองมะกันเป็นที่เรียบร้อย ก่อนมีคิวรับเกือกกระชับมิตร4นัด เริ่มด้วยการดวลกับเซลติกที่คีแนสเตเดียมเช้าวันพุธที่ 24 กรกฎาคม ถัดจากนั้นจะเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ล้วนๆไล่ตั้งแต่เอซีมิลานที่ยังกี้สเตเดียมสังเวียนดังแห่งมหานครนิวยอร์กเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ต่อด้วยบาร์เซโลนาที่แคมปิ้งเวิลด์สเตเดียมเมืองออร์แลนโดเช้าวันพุธที่ 31 กรกฎาคม และปิดท้ายด้วยการพบเชลซีในโอไฮโอสเตเดียมความจุทะลุ 100,000 ที่นั่งเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม ส่วนขุมกำลัง 27 นักเตะที่บินไกลข้ามทวีปนั้นก็แน่นอนว่ายังไร้กลุ่มรับใช้ชาติทำศึกยูโร 2024 ตลอดจนฮูเรียน อัลวาเรสกองหน้าดาวรุ่งชาวเจนไตน์หนึ่งเดียวจากรายการโกปาอเมริกา แต่อาจตามมาสมทบภายหลังระหว่างออกทัวร์ได้เช่นกัน โดยนั้นตอนนี้มีเพียงเออร์ลิงฮาแลนด์ แจ็คกริลิชและคาวินฟิลิปซึ่งกลับมาจากสัญญายืมตัวที่เวสต์แฮม ตลอดจน3นายทวารอย่างสเตฟานออเตกา แอดซอน และสกอตต์คาสันที่จัดว่าเป็นตัวซีเนียร์และนี่ก็คือรายชื่อ 27 นักเตะแมนซิตี้ชุดออกทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตู นำมาโดยสเตฟานออเตกา แอดสัน โมราเอส และสกอตต์คาสัน ส่วนแนวรับมีจาไมซิมสันพูลี่ ยาเรลคาตองโก ทอมกันเวส ลุคเอมเบเต้ ลิเกอร์ลูอิส คาลัมดอย สตีเฟน เอ็มฟูนี ลาคายซามูเอล และจอร์จวิลสัน เอสแบรนด์แดนกลางนำมาโดยเควินฟิลิป แจ็คกิลิต มักซิโม เปโรเน่ เจคอบไรท์ นิโกโอเรรี มาอามาดูซูโซโอ เจแมกกาตี้ และไมก้าแฮมิลตัน ส่วนกองหน้านำทัพมาโดยเออร์ลิงฮาแลนด์ ออสการ์บ๊อบ โจเอล เอนเดล่า จัสตินโอ เจเดนเฮสกี้ อามาฟาตา และเบนไนท์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรอานาเซอร์มีแววหน้าหงายหลังอัลอิติฮัดคู่ปรับร่วมลีกเสนอเงินก้อนโตขอคว้าอาดาซอนมือกาวของทีมแมนซิตี้มาเฝ้าเสาในซาอุดิอาระเบียโปรลีกซีซั่นหน้าอานาเซอร์ทีมดังของโปรลีกแสดงความต้องการดึงเอเดอร์สันมาร่วมทีม และเสนอจ่ายค่าตัวผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลเป็นจำนวน 25 ล้านปอนด์แต่ถูกทีมแชมป์ premierleague บอกปัดไปแล้วตามที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวตัวท็อปยืนยัน ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเดลิเมลเปิดเผยว่าต้นสังกัดของคริสเตียโนโรนัลโดศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสส่อแววเสียหน้าเข้าให้แล้ว เนื่องจากอัลอิติฮัดสโมสรร่วมลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมแย่งตัวเอเดอร์สันและเสนอเงินจำนวน 50 ล้านปอนด์ตามที่เรือใบสีฟ้าตั้งราคาขาย อย่างไรก็ดีเดอะซันสื่ออีกเจ้าของเมืองผู้ดีระบุว่าแมนซิตี้ยังพยายามเสนอสัญญาใหม่ให้กับเอเดอร์สันเป็นค่าแรงสูงถึงสัปดาห์ละ 900,000 ปอนด์หลังบวกค่าลงน้ำหมึกแล้ว ซึ่งรวมแล้วจะได้มากกว่าค่าแรงปัจจุบันของเขาถึง 75% เลยทีเดียว ถึงขณะนี้จอมหนึบวัย 30 ปีเดินทางไปทัวร์อเมริกากับสโมสร โดยทีมแกร่งของลีกอังกฤษมีคิวลงเล่นนัดอุ่นเกือกแมตช์แรกฟาดเกียรติกับเซลติกที่นอร์ทแคโรไลนาในวันอังคารที่ 23 กรกฎาคม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ตกเป็นข่าวว่าอาจลงเอยกับยอดนายประตูชาวอิตาเลียนของเปแอสเชอย่างจานลูจิ ดอนนารุม่าสำหรับการดึงเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แห่งเอติฮัดสเตเดียมในขณะที่อาดาซอน มอราเอสยังมีสิทธิ์ย้ายไปยังโปรลีกซาอุในไม่ช้าแม้ว่าอานาเซอร์จะยุติความสนใจในตัวของอาดาซอนลงแล้วเมื่อสามารถปิดดีลคว้าเบนโตนายประตูทีมชาติบราซิลจากอาตเลติโกปานาเดเซ่มาด้วยราคาเพียง18ล้านยูโรแต่อาดาซอนก็ยังมีสิทธิ์ย้ายไปสู่โปรลีกซาอุกับอัลอิติฮัดอยู่ดีอย่างไรก็ตามแอดสันยินดีที่จะย้ายไปร่วมทีมในตะวันออกกลางอยู่แล้วเมื่อหมดสิ้นความท้าทายกับแมนซิตี้ที่อยู่มาตั้งแต่ปี 2017 และคว้าแชมป์มาทุกรายการและแม้ก่อนหน้านี้จะมีรายงานว่าแมนซิตี้พร้อมดันสเตฟานออเตกาขึ้นมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แทนที่ของแอดสันล่าสุดก็ยังมีรายงานว่าทัพเรือใบอาจทำเซอร์ไพรส์ในตลาดรอบนี้โดยเบนเจคอบผู้สื่อข่าวคนดังระบุว่าแมนซิตี้ได้ขยับเข้าหาดอนนารุม่าแล้วเพื่อให้ย้ายจากเปแอสเชมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แห่งเอติฮัดสเตเดียมอย่างไรก็ตามดอนนารุม่ายังแฮปปี้ดีในการเฝ้าเสาให้กับทีมแชมป์ฝรั่งเศสดังนั้นนี่จึงเป็นงานยากที่แมนซิตี้ต้องเจอและยังไม่มีการระบุตัวเลขที่เปแอสเชจะตอบตกลงขายดอนนารุม่าในตอนนี้ในขณะที่มีการประเมินค่าตัวในตลาดของจอมเหน็บวัย 25 ปีอยู่ที่ 40 ล้านยูโร มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวลือเรื่องที่เควิน เดบรอยจอมทัพของแมนซิตี้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอัลอิติฮัดสโมสรแกร่งในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียไม่เป็นความจริงโดยทางเดลิเมลและเดอะมิลเลอร์สองสื่อดังในประเทศอังกฤษอ้างรายงานของรูดี้ กาเลตินักข่าวจากแดนมักกะโรนีที่ระบุว่าสตาร์ทีมชาติเบลเยียมวัย 33 ปีคุยกับอัลอิติฮัดลุล่วงโดยเหลือแค่ให้ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวกันให้ได้เท่านั้นหลังนักเตะยังเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแค่1ปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามเรื่องนี้โรมาโนได้อ้างรายงานจากแหล่งข่าวในดินแดนเศรษฐีน้ำมันที่ระบุว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงโดยเป้าหมายของอัลอิติฮัดก็คือการมุ่งคว้าตัวมุซาดิยาบีจากแอสตันวิลล่าซึ่งใกล้จะเซ็นสัญญากันในเร็วๆนี้ขณะเดียวกันก้าวต่อไปของพวกเขาก็คือการพยายามควานหาผู้รักษาประตูคนใหม่หลังโอกาสที่จะคว้าตัวแอเดอร์สันนายทวารทีมชาติบราซิลของแมนซิตี้แทบเป็นไปไม่ได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาดทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ